สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ มืดมาละพี่น้องเอ้ยทางจังหวัดอำนาจเจริญครับฝนสิมาแล้ว คลิปนี้ครับพี่จ่านะครับพาพี่น้องมาเบิงงัวทอง ใส่ใหญ่สองตัวครับทองห้าเดือนกว่า กับทองแปดเดือนกว่าครับพี่น้อง พิกัดคอกงัวครับบ้านสหกรณ์นิคมครับตำบลหน้าหว่าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เอาให้น้องตากเพิ่นมาจับให้อันนี้ก็จะอยากไปกินหญ้ากับหมูครับอยู่ด้านขวาพี่จ่ามีอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นเอื้อยเพิ่นอ่ะเบิ่งทองหาเดือนกว่ากันครับงามๆสดๆเลยพี่น้องเชื่องๆสี่ครับ ตัวที่หนึ่งครับเป็นบามันลูกผสมครับ ทองหาเดือนกว่าครับถ่ายสูงร้อยสี่สิบสามบวกลบลูกสองค่าทองครับ ประกันทองประกันตำนี้ครับพี่น้อง ตัวที่หนึ่งครับเปิดราคาไว้อาหารหนามาเนี่ยลูก สองหมื่นสี่พันครับ ต่อได้ครับส่งฟรีให้ หนึ่งร้อยกิโลครับ นี่ครับท้องห้าเดือนกว่าครับพี่น้อง ตรวจท้องเรียบร้อยครับประกันท้อง มืดแน่คืมแน่ต้องกราบขออภัยครับพี่น้องครับตกคักตกแน่ตกอีหลีพี่น้องในทางอำนาจตกดีแห้งโอ้แดดกำลังแหงบมาละ แดดฝนครับด้านหลังพี่จ่าคืมมาน่าจะบรอดมือนี่ นี่ครับสองหมื่นสี่ครับพี่น้อง สูงร้อยสี่สิบสามบวกลบครับลูกสองห้าทองครับผสมบามันผสมโตมาครับ เอาพี่น้องเอ๋ยสดๆนะครับลูกสองห้าทองเบิ่งหน้าตาหนอมันครับจมูกดำนะครับบอฉีกบอแวงครับคลิปหูดำเขาบ่อยแตงน้ำเดิมครับ ให้น้องตั๊กขึ้นมาจับให้ครับนา แลมือนี่ละ <laughs> หมวกกับบ่ใส่ ข้าวเดียวนะครับประมาณสองสามนาทีก็แล้ว ครับต้นโตเพิ่น สูงหน่อยสี่สิบสามครับ เครื่องดำพ่วงหางดำครับพ่วงหางดกดีนุ่มสีเต่านุ่มงามครับ นี่ครับด้านท้ายเพิ่น เซาซีครับห้องครับพี่น้องหัวทองครับ พอดีเลี้ยงครับลอยพอดีเลี้ยง อันนี้น่าจะเป็นห้อยไอ้เคยเป็นลำปีสกิดตะโดนนะครับพี่น้องหน้าต้นโดนนั่นแหละ นุ่มสีเต้านะครับ เล็บขอเท่าปกติดี พ่วนเพิ่นเฟียกันมันเป็นยังไงวะเนี่ย ฮะเพิ่นเอาหนาไปสุกมันปะ เอาหนาไปสุก จับกันครั้งแรกนะนี่ พ่วน รับแล้ว <laughs> เอ้า เออเป็นตาหักดีเพิ่นมักผู้หญิงบ่ เฮ้ยล่ะ โอ้พี่น้องเอ้ย ว่าเป็นน้องหมูผมเอาสองหมื่นสี่พันครับพี่น้องขาทกขาถอนประกันให้สิบห้ามือครับทองประกันให้ครับงัวเชิงเชื่องเป็นตาหักตาแพงครับบามันลูกผสม นะครับน้องตักอาจจะโตสูงแน่ สูงร้อยเจ็ดสิบห้า <laughs> คนเจ้าของงัวเอาฟังนี่ งัวจับได้ใบได้เด้อพี่น้องเด้อ งัวร้อยพอดีเลี้ยงครับห้องสักสี่เด้อ ห้องห้าเดือนกว่าครับ ประกันทองประกันตำนี้ครับพี่น้องส่งฟรีกะอ่าร้อยร้อยกิโล นี่ครับเบิ่งฟังนี่เพิ่น ปิ้นไหล คนกับงัวพูนเอาหนาจูกันอยู่หูเพิ่นเด้หูบ่น้องตักเอา หูแห้ง ทางทางแรกเลยนี่พี่น้องสิมาจับ นะครับบ่ได้กินหยามกันนักเสียนอยู่เอาทกถอนประกันให้ครับพี่น้อง มาถึกใจโทรมาพูดคุยกันนะครับงัวจังเชื่องประกันทองสี่นะครับ เปิดไปอ่า เศร้าสี่ แดดกำลังออก จับเพิ่นหยอดให้ลังนั่นยืนน้ำงามเนี่ยแดดดอกข้าวนึงพี่น้องสีแดงดีอยู่เด้ ได้น้องตักคนจัดจัดทาจังหน่อยเออโอเคเอาพ่ออ่านดันหันหน้ามาผมจังหน่อยครับโอ้ยมันสั่งได้ขนาดเอา นี่ครับนี่ละต้นโตเพิ่นสูงหน่อยที่สามครับท้องห้าเดือนผสมบามันผสมโตมาครับมักถึงใจโทรมาเด้อพี่น้องสดๆติไปจูงยางจังหน่อยครับต่อไปปวดยางวนเข้าไปขอบกันเลย ตัวยางวนหน่อยโอ้ยเบิ้งด้านท้าย ครับ จูงไปเลย นี่ครับจูงง่ายไงต่อไปครับไปเบิ้ง อ่าตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองครับพี่น้องเป็นงัวทองไก่คอดนะครับโอ้ขอหยาดเด้อพี่น้องเด้อมือแห้งนะครับ อู้หูพี่น้อง ท้องแปดเดือนกว่าครับท้ายสูงร้อยสี่สิบสามบวกลบครับท้องแปดเดือนกว่า เปิดราคาไว้นะครับ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับ ต่อได้ครับส่งฟรีให้ร้อยโลครับพี่น้อง นี่ครับท้องไก่ขอดนุ่มบวบนะพี่น้องเอ้ยประกันทองครับประกันตำนี้ครับขาถกขาถอนประกันให้สิบห้ามือครับ บามันลูกผสมครับเคยมีลูกละสองโตนะครับ ตัวที่สามค่าทองครับ ให้น้องตักมาจับให้หูหูพี่น้องเอ้ยพี่จ่าเปลี่ยนเข้าให้แล้วครับ เข้าแดงงามนะครับนี่สูงร้อยสี่สิบสามควันกระจับดีจับมองน้องทับ ล่ำตัวยาวครับงอตัวนี้ ครับเบื้องหน้าตาน้องมันครับ นี่คลิปหูดำครับใบหูบ่ฉีกครับพี่น้องจมูกสีดำนะครับ อ่ะฟังฟังขวาเขานิดนึงฟังซ้ายบ่เขาครับปกติดี นะครับให้น้องตักคนมาจับให้ครับโอ้ยเหมือนน้องตักเนาะผลสิมาแล้ว พี่จ่าเสียสละหมวกให้เพิ่น นะครับญาติเพิ่นหน้าดำ อ่ะนมเริ่มบวมแล้วพี่น้องลำตัวยาวเด้อครับเด้อ นะครับสองหมื่นพันห้าร้อยครับราคาคุยกันได้เด้อทองไก่คอดนะครับ ผู้ใดสนองไปอรุณนะครับอ่ะนมเริ่มบวมแล้วนมสีเต่าครับเล็บกว่าเท่าปกติดี บามันลูกผสมครับสูงร้อยสี่สิบสามบวกลบครับ ถกถอนประกันให้สิบห้ามือนะครับ ต่อไปชมด้านท้ายครับ อ่ะเครื่องเพิ่นสีดำนะครับ พ่วงหางดำครับ อ่ะฝ้อยหางกระดกดี นมบวมนะครับนมสีเต่า เริ่มลงแล้วนะครับเริ่มโยบแล้วงอทองไก่ขอด ผสมโตนะครับผสมตัวมานะครับผสมโต เป็นตัวที่สองครับ หรือผู้ใดพ่อมีเงินครับสามารถที่จะซื้อไปน้ำกันได้นะครับง้อมาน้ำกันเนะ ง้อมาน้ำกัน แพ็คคูได้เลยครับ เป็นซื้อสองในสี่แล้วหน้าตาโหนกดี อ่ะควันจับดีครับนมเพิ่น โอ้ยเหมือนไรพี่น้องเลยขอหยาดนะครับเมือดเหมือน นี่ครับสองหมื่นหนึ่งพัน ห้าร้อยนะครับก็ซ้ำมาซื้อสองตัวแล้วครับพี่น้อง ไปรุ่นเอาอีกตัวหนึ่งในท้องนะครับ ท้องแปดเดือนนะครับแปดเดือนกว่าๆเบิ่งฟังหนิงเพิ่นนะครับน้องตักจับให้น้องตักเป็นคนสูงนะครับสูงร้อยเจ็ดสิบห้า <laughs> งัวตัวใหญ่อยู่เด้ นี่ครับเบิ่งฟังนี่ งัวค่อนข้างจะเชื่องทั้งสองตัวนะครับ นะ ด้านท้ายเพิ่น พอสิตื่นเพราะหลังกว้างดีแล้วพี่ตื่นมาเนี่ย หูลายพี่น้องเอ้ย นี่ครับลูกเพิ่นสิถีบไปแถวนี่ลูกเพิ่น บ่เตะบ่ถีบด้วยครับพี่น้องนะหัว เอาสนใจกระโทรมากนะครับเนี่ยจมูกเพิ่นก็ประมาณนี้นะครับ ชึบ การตาหน้าเพิ่น อ่ะเบอร์ไลน์เบอร์โทรนะครับพี่น้องครับเบอร์ไลน์เบอร์โทรเลยนะครับ Facebook กับพี่จ่าปทุมราชนะครับเพจกับพี่จ่าปทุมราชแฟนเพจนะครับมักถึงใจ ตัวใดโทรมาครับหรือพี่น้องอยากได้พอมีเงินเมาส์กันก็ได้นะครับ ห้องเซาซีกับห้องเซาเอสห้าร้อยครับตัวหนึ่งทองห้าเดือนกว่า ตัวหนึ่งทอง แปดเดือนกว่า นะครับปะน้องตักปนเบิ่งทางซ้ายหนึ่งกับไปเขาคอกเลยครับ จุงง่ายๆพี่น้องเลยอ่ะเบรกข้าวหนึ่งก่อนเบรกก้อนเบิ่งฟังซ้าย อ่ะเออนี่ครับฟังซ้ายเพิ่น นี่ครับงวดใหญ่อยู่เด้ สมัยก่อนเนี่ยนะสิแพงเติบสมมือกับคล้ายเบียดเนื้อครับพี่น้อง ไปจูงเขาเลยครับเรียบร้อย ย่างเขาไปเลย ไปอยู่ขอกข้างซ้ายก็ได้เออ อันนั้นจะเขาของขวา คลิปนี้ครับสวัสดีครับ